แล้วขอโทษด้วยนะคุณกิ่งเดี๋ยวเกิดหาว่าจำไม่ได้หรือว่ายิง จริงๆผมใช้เสียงไม่ได้ครับผมชอบเข้าไปเล่นผมเอาง่ายๆคือผมลง stream ไปเนี่ย
เอาลูกซองมาปิดกูแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยลูกซองปิดแล้ว
ผมมาเลยเนี่ย
ยิงไม่โดนเออโดนแล้วโดนแล้ว
กำลังไปโห
น็อกหน้าหินตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
โอเคพี่
โหวิ่ง
เออตรงศพไปเอาให้ตายเลย เจอ VS ยิงตายตรงข้างล่างข้างหน้า
หน้าเนินหน้าเนิน
ตรงศพไป อีกตัวนึง
Enemies ahead!
นั่นแหละเออบาสหน้าเนินบาสยิงฟรีเดินเลยบาสได้เปรียบมุมบาส เออ
ไม่ผมมองไม่เห็นไง
อ๋อ ผมตายเลยผมวิ่งมาฟาร์มดีๆ ยิงบอทแล้วจะวิ่งมาฟาร์มต่อที่ไข่ดาวแม่งมีคน VS ยิงผมก็ยืนเล่นกับมันจนแม่งยิงผมน็อกอะ
ตามปะ
เสียงเกมไม่หาย
เธอโทรหาพีเอสเหรอ ผมชิดเลยแล้วกัน อยู่กับแผงเห็นปะ
นอนอยู่นี่ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ว่า
สวยโอ๊ย ข้างนอกข้างนอกข้างนอกมันจะไประวัง
เฮีย ร้องงาน ไม่เป็นไรครับพี่เฟียสเป็นกำลัง
ไม่เป็นไรครับพี่เฟียสเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยครับขอบคุณนะครับ
เปิดประตูให้หน่อยดิเวฟ ระเบิด
เล่นกับตาบาส
เล่นกับตาบาสไม่ล้มตายเลย
ไม่ล้มตายเลย
เล่นเลยเวฟมันวิ่งมาแล้ว
ใช่
Enemies ahead!
เล่นก่อน
น็อกในเว็บ
สวย มันมีคนเน็ตมามันมีคนเน็ตมา ไม่รู้จากไหน ในบ้านในบ้านในบ้าน
เบนซ์สวัสดีครับเบนซ์สวัสดีครับ ตุ้ม ตาย
อยู่ในบ้านนี้พี่
Watch out!
ตายเอาอะไรให้ตายทีกูขอร้องละ
หลอดเว้ย
ไอ้เหี้ยเว็บมันเข้าดิสมายังวะ
ก็วันที่เราไปกิน
ไม่ใช่ดิหมายถึงว่าตรงทหารนะตรงแล้วใครพูดไปอ่ะ
เฮ้ยรถ
เฮ้ยรถ วนกลับเลย เฮ้ยโล่งโล่งโล่งใครโดดไว้น่ะพี่ติน
วนไปเลยผมเล่นนี่ไงหน้าเนินเนี่ยมันคิดได้
อ่ะงั้นชิดเนินเลยถ้าลุยขนาดนี้แล้วแล้วก็
เพื่อเลื่อนรถ
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ข้างหลังมา
เฮ้ยหลัง
ถ้าไม่ได้ระเบิดนะกูบอกเลยลูกเนี้ยถ้าไม่ได้ระเบิดเวฟอะหมดตี้
อะไรน้องอะไรไม่มีหมดตี้ผมไม่ได้
แน่นอน
ทีแรก
น็อกฮัลโหล
ทีแรกผมก็กะจะค่อยๆพี่ตินไปแล้ว
ตอนแรกศัตรูคือไม่ล้มสักคนนะบอกเลยแล้วเรื่องแต่ละคนโลแล้วถ้าไม่ได้ระเบิดเวฟอะหมดตี้แน่
ก็ไฟตามเลย
ดีนะผมกำระเบิดมาพอดี
มันอยู่บนบ้านหรือถนนวะ ถนนแล้วล่ะ
ทีมไหนมาก่อนนะชเวฟใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่พีระมิดครับ
น็อกเฮ้ยไม่น็อกว่ะ
แต่ก่อนทีมชเวฟจะมี ชเวฟมีล่ามี บูบัสแล้วก็มีอีกคนนึงชื่ออะไรนะทีมมันอะทีมพีระมิดอะ
กล้วยชิ
กล้วยชิ
กล้วยชื้อ
หัวแตก
ตอนนี้อยู่ทีมอะไร นี่ไงกล้วยชื้อแหละ
ชาร์เปอร์ไง
อยู่ทีมไม่ตินเนี่ยอยู่ทีมไม่ตินเนี่ย มันไม่ใช่เหรอครับเปอร์
คุชินะอันเนี้ย
อ๋ออันนี้กูชินะอ่ะ เรียกว่าอย่างไงกล้วยชีวะ
<laughs> กล้วยชิ
โหเฮียคุณโตอังกฤษหนักเหมือนกันนะเนี่ย
กล้วยชีตอนนี้ไปอยู่ชาร์เปอร์นีล่าไปอยู่อินฟิน
ลูกนี้แหละ
บูบัสไปอยู่ KOC แล้วก็ ชเวฟไปอยู่ แยกกันหมดเลย4คนเป็นทีมที่แบบผู้เล่นแบบกระจายหมด4ทีมหลังจากจบโปรลีก
อ๋อกูขอโทษ
ทั้งที่ทีมไม่ได้ตกชั้นนะแล้วก็ทีมก็เล่นอยู่ในระดับที่ดีด้วยนะตอนอยู่ในลีกอะเล่นอยู่ในระดับกลางอะ
ปึ๊บ
แต่ว่าเขาก็ตัดสินใจแยกทางกัน
เฮ้ยขับรถอ้อมได้นะ
ไปหาประสบการณ์ใหม่ แต่คนก็ไปได้ทีมดีๆนะแต่คนก็ไปได้แต่ทีมดีๆไปทีมดีๆหมดเลย
เฮ้ยระเบิดโอ้โหไม่เข้า
ไอ้เฮียเวฟอีกแกระเบิด
สวัสดีครับพี่เฟสสวัสดีน้องแม็กสวัสดีครับ เพื่อ ออนไลน์เพื่อ
โอ้
ใช
เว็บโอ้ระเบิดใครวะ
่ เกิดพี่ติน
มันทิ้งไว้ไงพี่
เฮ้ยรถมารถมารถมา
พี่ไปขาวขอโค้ดปุ่มบ้างครับ
ธรรมดากินข้าวแฟนผมต้องป้อนอ่ะรถเฟียสคุณไม่ต้องอิจฉา
ได้ครับ เดี๋ยวจบเกมแล้วเดี๋ยวเปิดให้นะครับ
มาพี่
จอดนะพี่
เตรียมตัวกลับเลยนะครับ
แป๊บแป๊บ
เฮ้ย เออน็อก ไป เอา
ในบรรดาปุ่มกดของทุกคนที่เห็นมาปุ่มไอ้เซฟเนี่ยมันเป็นปุ่มที่พิสดารที่สุดแล้ว เปลี่ยนปุ่มแต่ละทีพิสดารตลอด
เฮ้ย
เรียบอีกแล้วน็อกครั้งที่4ครั้งนี้ไม่รอด
แม่งเอ้ยดักบันได
สิ้นสุดสิ้นสุด
ใจเย็นในเว็บมันดักบันได
เอาเดีย
มาอยู่วะมาอยู่วะ
กูไฟกูไฟกูไฟ
เอ็ดเด็กโกร
ติดไฟกูตายแล้วมั้งเนี่ย
ตายตาย
ร้อนรนนะไฟมันร้อน
อเมริกาเหรอวะเนี่ย เมกามันโหดนะเว้ย
ฝากเท่าไหร่นะ
โหดไม่โหดรอบพวกกูเป็นล้าน
เฮ้ย ความในใจเหรอ
เนี่ยเราก็เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเนี่ย
เราก็ชอบพูดเรื่องเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอย่างนี้แหละ
เหี้ยเวฟหัวมึงแม่งบังกูหลายช็อตนะ
มั่วไปดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ทีมมิตินแต่ผมไม่อ่านเลยชิบหาย
ไม่น็อกว่ะ
หนักเลยทีนี้
ไม่โดนหัว โดนกูแน่แล้วมึงเนี่ย
แบงค์ KOG กับอาร์มโจนยังแข่งอยู่ไหมครับแข่งอยู่ครับแข่งอยู่ทีม56มม กำลังทำทีมอยู่ครับตอนนี้กำลังปลุกฟอร์มทีมใหม่อยู่ มีที่ผมเห็นน่าจะ ต้องรอดูดีกว่าผมยัง บอกไม่ได้ line up ทีมเขาต้องรอเขาประกาศเอง
อยู่เนินก็มีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เขาทำทีมอยู่
เดียวได้ยินไหม
อาร์มโจนผมไม่ชัวร์ว่าแข่งหรือเปล่า แต่พี่แบงค์น่าจะแข่งเห็นว่าจะแข่งอีกซีซั่นหนึ่ง ถ้าซีซั่นหน้าไม่ได้ไม่รุ่งเห็นพี่แบงค์ว่าก็ใครว่าบอกว่าจะไม่แข่ง
กดให้อยู่
ประกบ
บ้าน
นั่นก็
มันสมมติออกบ้านหลัง
Enemies ahead!
ไอ้เว็บไก่ตอนนี้เล่นด้วยกันได้จริงๆแม่งสาย alert เหมือนกันเลยแม่งกระจุกกระจะจึ๊ยิงไปทั่วเนี่ยไปทั่ว ผมดูมัน
ยิงแม่งหมดอ่ะ
สไตล์คล้ายๆตอน แต่ตอนนี้ alert โคตรโคตรจะ alert ในการเล่นเกมอ่ะ ไปดับตันหัวมันเว็บ โผล่ไปยัน
อยู่ไหน
อยู่ในบ้าน ตัวท้าย
พี่คิดว่าใครไปไอเจียนนท์ พี่เหรอทางพี่เหรอรถเฟียส
โอ้ยสองตัวนี่หว่า
ก็ว่ามันหัวเราะอะไรแหวงทำอะไรหัวเราะไอ้ เชื่อ ว่า
มันดึงกันได้อีกเหรอวะ
ใครว่ามีรถตรงไหนนะ
เจ็ดยับโดนไอเวฟล่อซะยับเลย
แม่งก็วนอยู่แต่ในบ้านนั่นน่ะ
ขับวนยิงวนยิงวนยิง
วนจนตายอ่ะ
ตายแล้วบ้านแอลไม่มีคนมารินมากับพี่ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวช่วงบางก็แรกๆอ่ะ
เฮ้ยเวฟรถ เข้าบ้านขวา
โคตรยุครุ่งเรืองแข่งยังไงแม่งก็ได้ที่หนึ่ง
อันนี้เหรอ
เจอบ้านนี้เลย
ไปแข่ง เพย์ออฟก็ได้ที่หนึ่งไปแข่งกีฬาสีเกมก็ที่หนึ่งแข่งแบบ
ไอสัตว์เอาทางกูออกนอกด้วยนะ
แข่งแม่งไงก็ที่หนึ่งช่วงนั้นน่ะ แต่พอหลังๆมา แพ้จังเลยเนี่ย
แข่ง แข่งยังไงก็ top 8 แข่งยังไงก็ top 8
แข่งไงแม่งก็อยู่ช่วงเนี้ย แต่ไม่เป็นไรปีใหม่ปีหน้าไอ้ปีนี้ทีมไปเอาจริงๆเปลี่ยนแผนมานิดหน่อยเปลี่ยนแผนในบางแผนที่มันต้องแก้
ที่ตรงนี้มีขวามี ไม่มีดาเตียข้างหน้าค่ะ
ดู หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง
แม่งล่วงโคตรเร็ว ตึกตัวใกล้ตัวใกล้ตึก
เออ
ขวด
ไม่น้องครับตัว
ยับจนปืนแทบพังไม่น็อกสักตัวตัวเดียวหลังต้นไม้
สองหลังมีคนปะ
เอาดิเอาดิมันต่อให้มันต่อให้มันใช้แค่ใบสันพอ อ่ะใบสันก็ใช้ M4 พี่ตินโกงพี่ตินดัดไปเลยใบสันกับ M4 พี่ โอ้โหปลาไม่ตายถามจริง
เออเดินใส่ด้วยเดินใส่ด้วย
โอ้โห พี่แม่งยังไปโกงมันอีกมันอุตส่าห์ต่อให้เล่นใบสัน
ไม่เมใจผม
โอ้ยกูมาร์กอะไร
ตายรอด้วย
ไม่มีคำว่าโกง
วะ
ได้
น้อง
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับน้องสุภัตราสวัสดีครับ
อยู่ไหน
ได้เป็นมาค่อยไปทีเดียว